สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจุ๊บจิ๊บสล็อต วันนี้เราก็อยู่ที่ หน้าเกมสล็อตค่าย PG นะคะทุกคน ทุนเราก็จะมีอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ เล่น bet ละ800นะคะทุกคน ดอกแรกก็บอกมาเลย640บวกมาอีก40เป็น680นะทุกคน บวกมาอีก800โอ้โหดอกนี้ 3,200 ทุกคน ดอกนี้1,900ก็ถือว่าบวกดีนะเกมนี้ โอ้โหบอกมาได้เลยทุกคน บอกมาอีก 2,400 เกมนี้ถือว่าบวกง่ายทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งคลิปนี้ให้เขาด้วยนะคะ ไปกันเรื่อยๆนะคะทุกคน คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โอ้โห ดอกนี้ 4,800 ทุกคน โคตรสุดอะเกมนี้ โอ้โห ดอกนี้ 640 ทุกคน บวกมาอีก 40 พี่ๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆมาแนะนำจุ๊บจิ๊บได้นะคะ โอ้โห ได้แล้วทุกคน ได้การหมุนฟรีมา10 หมุนนะคะ เริ่มเลย โอ้โห ดอกนี้ 7,200 ทุกคน โอ้โห ดอกแรกก็ปังแล้วอ่ะ บวกมาอีก160โอ้โห มีตัวคูณให้ด้วยนะทุกคน บวกมาอีก 1,200 คูณ3แล้วคูณ4แล้วทุกคน ดอกนี้ 34,000โอ้โหทุกคน โอ้โหโคตรสุดอะ มันมีตัวคูณให้ด้วยนะทุกคน โอ้โหเล่นเบ็ดเยอะก็ดีอย่างนี้นี่เอง ก็จะบวกเยอะหน่อยโอ้โห 34,000ทุกคน คือปังไม่ไหวอะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองเล่นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ โอ้โหดอกนี้ 3,500ทุกคนเกมนี้คือดีอย่างหนึ่งนะทุกคนมีตัวคูณให้ด้วยอ่ะ โอ้โหดอกนี้ 4,800โอ้โห 2,800ทุกคน 3,800อีกโอ้โหคูณ9ก็มาทุกคน โอ้โห จะโอ้โหไปไหนเนี่ย โอ้โหทุกคนอึ้งมากอ่ะ บวกมา 57,000แล้วอ่ะตอนนี้ โอ้โหดอกนี้ 2,800ดอกนี้ 4,000ทุกคนคูณ11แล้วอ่ะ เฮ้ย มีคูณถึง11แล้วอ่ะทุกคนหมุนสุดท้ายแล้วบวกไหม โอ้โหสุดท้าย80นะคูณ11บวกมา880ก็ถือว่าปังนะทุกคน เงินรางวัลรวมเราจะได้เท่าไหร่นะ โอ้โหทุกคน 65,000โอ้โหวันนี้เราได้กำไรมาแน่ๆทุกคน โคตรสุดอะครึ่งแสนอะทุกคน ปังไม่ไหวอะเกมนี้ ไปดูกันเรื่อยๆทุกคน โหดอกนี้480โอ้โหดอกนี้ 1,500 หมอ 1,500อีกแล้วทุกคน คลิปนี้ก็จะมานี้นะคนถือว่าแตกง่ายนะเกมนี้ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจุ๊บด้วยนะคะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีจ้า บ๊ายบายนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ